สวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับพบกับอาจารย์อีกแล้วครับกับช่องพญาเต่านาคราชดวงเศรษฐีครับ วันนี้อาจารย์จะมาสรุปเลขโค้งแรกก่อนนะทุกคนนะจะมาฟันเลขโค้งแรกให้ก่อนนะครับทุกคนหลังจากที่ฟังกระแสไปเนี่ยรู้สึกว่าเลขจะมีตัวอั้นเยอะอีกเหมือนเดิมอีกแล้วทุกคนนะแต่ถ้าในเว็บหรืออะไรต่างๆที่อาจารย์เช็คดูนี่ก็คือ แปดเก้าเก้าแปดเต็มแล้ว นะเจ็ดห้าห้าเจ็ดนี่ดังมาจากไหนไม่รู้ทุกคนเต็มอีกแล้วอาจารย์อุตส่าห์ไปทำคลิปขอโชคกับปู่มะขามมาเมื่อคืนนี้ได้สี่เจ็ดห้าทุกคนเนี่ยได้สี่เจ็ดห้าในต้นมะขามและยังมาเสี่ยงเสี่ยงเซมซียังเลยมาได้เจ็ดห้าอีกนะทุกคน ไม่รู้ว่ามาดังมาจากไหนอีกนะเออไม่เราก็เล่นตัวหน้าไปเลยทุกคน เราอาจารย์เสี่ยงได้เห็นสี่เจ็ดห้าใช่ไหมมันดังเจ็ดห้าถ้าคิดว่ามันดังมันหาซื้อไม่ได้แล้ว มันมันจะออกไหมแค่นั้นแหละมันดังมากนะงั้นก็เอาเป็นสี่เจ็ดไปเลยทุกคนสี่เจ็ดเจ็ดสี่ไปเลยนะอ่าเล่นสี่เจ็ดเจ็ดสี่ไปเลยนะทุกคนตัวนี้เนาะ อาจารย์ก็จะมาลองสรุปแนวทางดูว่าเลขหรืออะไรยังไงมันมาจากไหนมันมาจุดไหนบ้างที่เป็น โชคลาภนะครับทุกคนเนาะไม่รู้ว่าเลขมันจะมาอะไรยังไงเดี๋ยวคืนพรุ่งนี้เนาะคืนพรุ่งนี้ก็จะสวดเลขน้ำมนต์ สวดลงคลิปน้ำมนต์ให้ทุกคนได้ดูกันอีกเนาะเพราะเลขน้ำมนต์มันก็เข้าบ่อยนะครับเนาะจะได้สวดเลขน้ำมนต์ขอเทพเทวดาดูนะครับทุกคน ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์นะกด subscribe ติดตามช่องพญาเต่านาคราชเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะทุกคนนะอ่าเดี๋ยว ยังไงอาจารย์ก็จะมาสรุปแนวทางกันดีกว่าทุกคนว่าเลขได้มาอะไรยังไงอาจารย์จะคำนวณเป็นหลักเหมือนที่เคยคำนวณให้ทุกคนดูว่า ถ้าหลักศูนย์จะมาศูนย์ตัวไหนจะเด่นเอากำลังวันเพราะว่าเลขงวดนี้ออกวันอังคาร เลขงวดนี้ออกวันอังคารนะว่าเลขวันอังคารเนี่ยจะเด่นตัวไหนจะมายังไงเดี๋ยวอาจารย์ดูก่อนวันอังคาร วันอังคารใช่ไหม เลขออกวันอังคารที่หนึ่งธันวาคม วันอังคารที่หนึ่งธันวาคมนะครับ หนึ่งธันวาคมตรงกับวันนี้วันที่หนึ่งธันวา ตรงกับวันแรมใช่ไหมวัน ตรงกับวันแรมหนึ่งค่ำนะครับแรมหนึ่งค่ำเลขแรมหนึ่งค่ำนะครับเลขแรมหนึ่งค่ำจะมีมาอะไรยังไงนะครับจะมีมาอะไรยังไงอาจารย์ก็จะมาคำนวณให้ดูนะครับอ่าเดี๋ยวขอไว้บอร์ดนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะเอาไว้บอร์ดเช็คเลขก่อนนะครับเดี๋ยว ทุกคนก็เตรียมลุ้นกันแหละ เดี๋ยวเอาไว้บอร์ดเช็คเลขนะครับ เอาคำนวณเป็นแต่ละหลักก่อนนะทุกคนเนาะอ่าคำนวณแต่ละหลักถ้าหลักศูนย์ ถ้าหลักศูนย์เด่นในวันข้างแรมแล้วก็ตรงวันอังคารนะครับหลักศูนย์ที่เด่นเลยก็คือนะครับสามศูนย์ กับแปดศูนย์นะครับสามศูนย์แปดศูนย์นะครับก็คือสามศูนย์แปดศูนย์นี่ก็คือหลักศูนย์เด่นนะครับนะถ้าเป็นหลักหนึ่ง หลักหนึ่งนะครับหลักหนึ่งก็จะเป็น หนึ่งเจ็ดนะครับหลักหนึ่งจะเป็นหนึ่งเจ็ด นะครับแล้วก็ หนึ่งสี่นะครับนี่คือหลักหนึ่ง หลักสอง หลักสองก็คือ สอง หนึ่ง สอง สองนะครับสองหนึ่งสองสอง นะครับถ้าเป็นหลักสาม หลักสามก็จะเป็น สาม สอง สาม หกนะครับนะนี่คือหลักสามหลักสี่ หลักสี่ถ้าเด่นก็คือ สี่ หนึ่ง สี่เจ็ดนะครับนะหลักห้าก็คือห้าสอง ห้าแปดนะครับ หลักหกก็คือหก เจ็ด หก ห้านะครับทุกคนนะหกเจ็ดหกห้า นะหกแปดก็เด่นนะครับทุกคนแต่ตัวที่เด่นอีกตัวหลักเจ็ดก็คือเจ็ด หลักเจ็ดก็คือเจ็ดสี่ เจ็ด แปดนะครับทุกคน หลักแปด หลักแปดก็คือ แปดหก แปดแปดนะครับ หลักเก้าก็คือเก้า สองเก้า แปดนะครับทุกคนนี่อันนี้เป็นเลขตามหลักนะครับทุกคนนะเห็นไหม อ่าเห็นไหมครับทุกคนอันนี้เป็นเลขตามหลักคำนวณก็คือคำนวณคำนวณเลขตามข้างแรมเอาเลขที่เด่นนะก็คือว่าเลขที่เด่นในแต่ละหลักมานะแต่ละหลักมันก็จะมีอ่าอย่างเช่นหลักหนึ่งก็จะเป็นหนึ่งศูนย์ถึงหนึ่งเก้าอย่างเงี้ยก็ดึงมาแค่สองตัวนะครับดึงมาแค่สองตัวนะดึงมาแค่สองตัวนะครับที่ที่ดึงมาเด่นนะครับอันนี้คือเลขเด่นแต่ละหลักอยู่นะครับทุกคนอันนี้คือเลขเด่นแต่ละหลักแต่ทีนี้มาเจาะนะครับมาเจาะเด่นแต่ละหลักออกมา มาเจาะเด่นแต่ละหลักออกมาเลขออกวันอังคาร เลขออกวันอังคารเนี่ยนะทุกคนเลขออกวันอังคารก็จะ เลขออกวันอังคารเนี่ยมันจะมีเลขที่เห็นเด่นชัดก็คือหลักหกหลักห้านะครับหลักหกหลักห้าหลักเจ็ดนะครับถ้าเป็นข้างแรมเนี่ยหก หกจะยังหกจะไม่เด่นเท่าเจ็ดนะครับทุกคนหกจะไม่เด่นเท่าเจ็ดเพราะฉะนั้นเลขที่จะเด่นสุดๆในใน วันอังคารข้างแรมก็คือหลักเจ็ดแล้วก็หลักห้านะครับทุกคน ถ้าหลักเจ็ดกับหลักห้าหลักเจ็ดที่เราได้มานะครับก็คือจะมีหนึ่งเจ็ด มีเจ็ดสี่นะครับสี่เจ็ด นะครับเจ็ดแปดเนี่ยทุกคนนะถ้าเป็นหลักห้าที่เราได้มาก็คือห้าสอง ห้าแปดนะครับห้าหกนะครับทุกคนนะห้าหกอันนี้คือดึงออกมาแล้วนะครับและได้แล้วก็ ที่ที่มาเด่นอีกก็จะมีอยู่หลักนี้นะครับมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดมีเจ็ดตัวมีเจ็ดตัวก็คือไปกลับมาสี่เจ็ดเจ็ดสี่ก็ตัวเดียวกันก็มีแค่หกตัวนะครับทุกคนที่เด่นนะครับอันนี้คือเราดึงตัวเด่นของแต่ละหลักออกมาคือตัวที่อาจารย์วงไว้เนี่ยครับทุกคนนะเนี่ยตัวที่อาจารย์วงไว้นี่คือตัวเด่นนะครับทุกคนแต่ทีนี้อาจารย์จะมาวิเคราะห์เลขแนวแนวโน้มที่จะมาเด่นนะครับแนวโน้มที่จะมาเด่น อาจารย์จะลบออกแล้วนะทุกคนอ่าเดี๋ยวเกิดทุกคนอยากแคปหน้าจอนะทุกคนอยากแคปไว้หรืออะไรไว้นะเป็นตัวเลขคำนวณแต่ละหลักนะครับนะถ้าใครซื้อตามหลักนี้ไปก็มีกำไรอยู่แล้วนะครับทุกคนถ้าใครไม่อยากเน้นๆเนาะถ้าใครไม่อยากเน้นๆนะครับทุกคน อาจารย์จะมาดึง เลขสามตัวก่อน นะเลขสามตัวเลขสามตัวอาจารย์จะวิเคราะห์ดึงออกมาห้าชุด เลขสองตัวอาจารย์จะดึงออกมาหกชุด แล้วก็จะเจาะให้นะครับทุกคนเจาะให้นะครับทุกคนอันนี้อย่างที่บอกว่าเป็นแนวทางนะครับทุกคนเป็นแนวทางอาจารย์ก็ไม่รู้ว่าจะออกหรือไม่ออกอย่างเช่นงวดที่แล้วอาจารย์ก็เจาะให้เจ็ดสี่หก เจ็ดหกสี่มันก็ออกหกสี่สี่หกเลขตัวคำนวณหนึ่งหกหก หกหกหนึ่งเนี่ยมันก็ออกนะครับทุกคนแต่งวดนี้อาจารย์ก็จะมาเจาะอีกหนึ่งครั้งนะครับนะขอให้มันเข้าเนาะเทพเทวดาช่วยดลบันดาลผลักดันให้เลขที่อาจารย์จะเจาะในวันนี้แล้วก็ ให้พลังงานบอกกล่าวผู้คนญาติพี่น้องที่ได้ดูช่อง YouTube นี้ได้มีโชคกันนะครับ เลขเจาะสามตัวตัวเด่นเลยที่อาจารย์คำนวณออกมาในสูตรคำนวณคือศูนย์ สาม หนึ่ง นะครับศูนย์ สาม หนึ่ง เลขสามตัวมีศูนย์ สาม หนึ่ง มีแปด ห้า หก นะครับมีแปด ห้า หก มีแปด ห้า หกนะครับมีเจ็ด เจ็ด สี่ นะครับมีสี่ สอง หนึ่ง นะครับมีสี่ สอง หนึ่ง มีสี่ สอง หนึ่งแล้วก็ มีสี่ สอง หนึ่งแล้วก็ ห้า เจ็ด สี่ นี่ครับทุกคนนะมีห้าตัวเลขสามตัวมีศูนย์ สาม หนึ่ง ห้า แปด ห้า หก เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ นะครับ ศูนย์ สาม หนึ่งนี้ได้มาจากเลขคำนวณ เลขศูนย์สามหนึ่งเนี่ยครับทุกคนมาจากได้จากการคำนวณ นะครับเลขแปดห้าหกอันนี้เลขแปดห้าหกได้มาจากที่วันอาจารย์บวงสรวง ไหว้บูชาพญาเต่านาคราชและเห็นเลขลอยขึ้นบนฟ้าก็คือแปดห้าหก นะครับทุกคนเลขเจ็ดเจ็ดสี่นี้อาจารย์กราบหลวงปู่นะครับกราบหลวงปู่จือนะครับกราบหลวงปู่จือบารมีนะครับอาจารย์นับถือ บูชาท่านนะครับแล้วก็ได้โชคนะครับเป็นตัวเลขคือเจ็ดเจ็ดสี่นะครับแล้วก็สี่สองหนึ่งนี้อาจารย์ไหว้พระสวดมนต์กับลูกศิษย์เสร็จแล้วอาจารย์ก็เดินขึ้นไปจะไปเข้าห้องนอนนะพอจะเข้าห้องนอนเสร็จปุ๊บเนี่ย พ่อก็นอนอยู่อยู่พ่อก็นอนเลยเลยจากที่อาจารย์นอนไปนะแล้วอาจารย์เดินเดินผ่านกำลังจะเปิดประตูพอดีพอจะเปิดประตูเสร็จปุ๊บเสียงพ่ออาจารย์ละเมอขึ้นละเมอขึ้นเหมือนแบบเป็นอาจารย์หูแว่วเป็นเสียงตัวเลขขึ้นมาไม่รู้นะพ่อแบบเออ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 ร้องเออเออขึ้นมาแล้วก็เออเออแล้วก็เหมือนพูดว่าสี่สองหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะอาจารย์ก็เลยตีคำนวณมาสี่สองหนึ่งนะครับทุกคนพอหลังจากที่อาจารย์เอ้าเสียงพ่อทำไมได้ยินเสียงเหมือนเลขว่าอาจารย์ก็เลย ใครเยอะคอไปดูพอใครเยอะคอไปดูปุ๊บเสร็จพ่อก็โกนต่อหลับต่อเลยนะทุกคน ห้าเจ็ดสี่หรือสี่เจ็ดห้า ห้าตามหลักที่อาจารย์เสี่ยงเซียมซีเมื่อคืนมาได้เป็นสี่เจ็ดห้าไงแต่มันเป็นเลขดังอาจารย์ก็เลยพลิกหัวกลับเป็นห้าเจ็ดสี่ไปเลยอันนี้คือเลข สามตัวนะครับเลขสามตัวจัดออกมาทั้งหมดนะจัดออกมาทั้งหมดให้ทุกคนนั้นคือห้าชุดถ้ามันออกสามตัวตรงๆอย่างที่อาจารย์เจาะไปในงวดที่แล้วนะมันก็มีกำไรเหลือล้นเลยอะทุกคนนะอันนี้คือเลขคือเลขสามตัว นะครับแต่ทีนี้อาจารย์ก็จะดึงเลขสองตัวออกมา เลขสองตัวที่จะดึงออกมาก็คือเอาหางของเลขสามตัวนี่แหละทุกคนก็คือสามหนึ่ง นะครับห้าหก นะครับเจ็ดสี่ เจ็ดเจ็ด นะครับ สองหนึ่งนะครับ เอ่อแปดห้านะครับ อ่าแปดห้า อืมแปดห้าแล้วก็อีกตัวไหนอีก เอ่อ ตัวไหนอีก ก็มีแปดห้าแปดหก อืมแปดหก เอ่อแปดหกนะครับทุกคนดึงตัวไหนอีกถ้าหลักศูนย์ก็มีสามศูนย์ สามศูนย์ นี่ทุกคน ดึงออกมานี่อ่าเดี๋ยวถ่ายรูปไว้ก่อนเดี๋ยวให้ทุกคนถ่ายรูปไว้ก่อนเห็นไหมครับ ข้างในกล้องเห็นไหมนี่นี่ครับ เห็นอยู่นะครับนี่ทุกคนเห็นไหม นี่นะครับอันนี้เป็นตามหลักนะครับทุกคนแคปหน้าจอไว้ อ่านี่เห็นนะ อ่าอันนี้คือเลขเลขเด่นๆหลักๆนะครับทุกคนเดี๋ยวยังไงอาจารย์ก็มาฟันเน้นๆดีกว่า นี่ฟันเน้นๆนี่มีแต่ตัวรักตัวชอบงั้นฟันเน้นๆฟันเน้นๆนี่เอาเป็นเอาเป็นเลขเลขสามตัวนี้จัดเป็นสองเม็ดเลขสองตัวจัดเป็นสองเม็ดเอาอย่างนี้ดีกว่านะ เลขสามตัวถ้าจะฟันฟันเด่นๆเลขสามตัวอาจารย์จะ ฟันเป็นศูนย์สามหนึ่งนะครับแล้วก็เจ็ดเจ็ดสี่อันนี้เล่นสามกลับด้วยนะครับทุกคนนะเจ็ดเจ็ดสี่นะครับอันนี้คือเลขสามตัวเลขสองตัวอาจารย์จะฟันเป็นเจ็ด สี่นะครับ ห้าหกนะครับ ห้าหก อืมห้าหกแล้วก็ ห้าสองอ่ะ ฟันไปสามชุดนี้ สามชุดนี้เลยทุกคน อ่านี่เอารวยไม่รวยให้รู้ไปฟันแค่สามชุดนี่แหละ จัดหนักๆจัดเน้นๆจัดเต็มๆนะไม่รู้ว่ามาไม่มาแต่ขอเทวดาดลบันดาลให้ออกในเลข นะสามชุดนี้นะ เจ็ด เจ็ดสี่สี่เจ็ดห้าหกหกห้าห้าสองสองห้าศูนย์สามหนึ่งเจ็ดเจ็ดสี่นี่ทุกคนนะห้าหกห้าสองนี่น่าจะเน้นล่างหน่อย นะแต่ไม่แน่ก็เอาบนไว้ด้วยนะอ่าเจ็ดสี่สี่เจ็ดนี่น่าจะมาบนเปล่านี่ศูนย์สามหนึ่งถ้าจะมาก็มาตัวนี้เด่นไปเลยแล้วก็สองตัวนี้เด่นไปนะครับก็มีเด่นสองตัวนี้นะครับทุกคนอ่ะยังไงก็ให้มีโชคลาภกันนะทุกคนนะขอให้ร่ำรวยร่ำรวยในวันที่หนึ่งธันวาคมนี้นะครับปลดหนี้ปลดสินรวยทันใจเทวดาพญาเต่านาคราชดลบันดาลประทานพรให้รวยสมหวังสวัสดีครับ